เพื่อนวัยรุ่นกันแหละนัดเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านกงกัน5คนเจ้าของบ้านเหมือนมีปืนควักปืนขึ้นลามจังหวะเมาแล้วไงคะแล้วเพื่อนอีกคนก็หยิบปืนไปแล้วปรากฏมันลัน่นอันนี้ตามคาให้การนะลั่นใส่เพื่อนในวงเหล้าอีกคนหนึ่งซึ่งเข้าหัวใจพอดีตายค่ะก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาเลยค่ะ <c oughs> <c oughs> เสียงร้องออกมานี่คือตกใจแล้วก็เสียใจนะคะเพราะว่าเพื่อนโดนยิงค่ะ มีคนตะโกนเรียกชื่อนนทวัฒน์สังเคเลิกหรือไม้อายุ17โดนพาไปส่งโรงพยาบาลน,นิคมคำสร้อยแต่ว่าเขาตายนะคะเนื่องจากว่ากระสุนเข้าหัวใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านแวงหนองแวงน้อยค่ะอยู่หมู่8ตำบลโชคชยัยนิคมคำสร้อยมุกดาหารตอนตีหนึ่งกว่าของเมื่อวานนี้ตามคลิปวงจรปิดนะคะคนยิงคือเอายุ17เท่ากันละค่ะสอบปากคำก็คือเขาบอกเขาไม่ตั้งใจแต่ปืนมันลัน่นเพราะว่าเจ้าของปืนน่ะ ก็มา,าด้วยนะมาให้ปากคำตำรวจค่ะเขาบอกว่าเจ้าของปืนเอาปืนมาโชว์แต่ขึ้นลำไว้ไม่ได้บอกเพื่อนแล้วเมากันหมดอยู่ละเอเนี่ยก็หยิบปืนมาแล้วก็มาเอิญเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <รา S 1> มันลัน่นแล้วลั่นไปโดนเพื่อนตรงข้ามซึ่งก็เข้าหัวใจายอย่างที่เล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งสิ้นนะ่ะตนกับผู้ตายเนี่ย ไปถึงบ้านปาร์ตี้เนี่ย,ยพร้อมกันตอนห้าทุ่มของวันที่8ตั้งวงกันห้านคนตอนนั้นตกใจกเหมือนกัน,นพยายามช่วยเหลือแล้วแล้วก็บอกชาวบ้านให้นําตัวคนถูกยิงไปแอดมิดแต่เหมือนเขาโดนในจุดสําคัญนะ,นะคะไม่ได้หนีไปไหนด้วยคะ่ะยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ทั้งที่เมาอยู่แบบนั้นล่ะคะ่ะลองฟังดูคะ่ะครับ ผมไปกินเหล้าหมูครับแต่ว่าหมูมันเอาขลุนไม่เหลือนหน้าครับพอพันชากไว้ผมเหมือนบลูนผมเลยเอามากดเหล่นมครับมันเป็นไปถึูกหมูครับปืนลักษณะเป็นปืนืนแบบไหนหักลำหรือว่าเป็นแมกกาซีนแมกกาซีนครับเขาขึ้นลำไว้เราไม่รู้ใช่ไหมเขาขึ้นสไลด์ไหวนกราชักไววันนั้นเราไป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 กี่คนอ่ะ6-7คน6-7คนเราไปประมาณกี่ทุ่ม5ทุ่มครับ5ทุ่มแล้วเหตุมันเกิดตอนกี่โมงอะประมาณที่หนึ่ง ตีหนึ่งกว่าช่วงนั้นเราไปก็คือเราไม่เราไม่รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนหยิบปืนมาให้เราครับผมบรู้ครับว่าใครเอามาหว่างไว้เขไม่ได้ตั้งใจอะเขถูกขอโทษขอโทษกับพ่อไม่อูอ,อืมเรากับคนตายสนิทกันไหมไม่ไม่คุ้นมาเลยครับแต่รู้จักแต่รู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทเนาะก็เคยก็เคยไปกลุ่มเที่ยวด้วยกันใช่ไหมไเคยห็นหนาครับตอน แต่เราไม่ได้มีเรื่องผัดหมางใช่ไหมแต่แม่ของผู้ตายไม่เชื่อนะคะคุณแม่ดวงดาวบอกว่าทั้งคู่จริงๆเคยทะเลาะก,กันมาก่อนเอ,อแล้วการที่ไปนั่งกงเล่าด้วยกันในที่ที่หนึ่งอะ่ะแม่บอกว่าคนที่พกปืนไปเนี่ยเป็นเพื่อนกับเอแม่มองเรื่องเจตนาว่าไม่ใช่ปืนลั่นอืนะคะแล้วตอนนั้นก็นั่งกงเล่าข่าวกันด้วยอะคะ่ะแล้วลูกชายแม่โดนยิงในจุดสำคัญแม่เชื่อว่าไม่ได้ลั่นอะฟังแม่นะคะ ได้คุยน้องนะ่ะน้องที่โดนยิงน้องไม้เนี่ยแกนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแกก็ไม่ได้คุยกับเขาแต่ว่าเพื่อนคนสองคนที่มายิงเนี่ยเขาซื้อเหล้าขาวมามากินกับเพื่อนที่เล่นอยู่ด้วยกันกินเหล้าขาวหมดแล้วเอาปืนออกมาเอาปืนออกมาแล้วมาสไลด์ปืนแล้วก็ยื่นให้เพื่อนอีกคนหนึ่งคนที่ยิงเป็นคนยิงเป็นลักษณะคล้ายเหมือนว่าเหมือนจะทําเล่น เหมือนเพื่อนเล่นกันแต่ว่าน้องเขาไม่ได้คุยด้วยก็ยื่นไปแล้วก็นัดเดียวเลยปั้งเลยน้องก็หงายหลังลงเลยเพื่อนก็เอาไปสูงโรงพยาบาลเลยเขาไม่เคยมีปัญหากันเเมื่อก่อนเด็กบอกว่าเขาเคยมีปัญหากันแต่ว่าเราก็ไม่รู้จักเขาแต่ว่าเขาก็เข้ามาหากันแม่เชื่อไหมว่าปืนมันลั่นเองแม่ดูกับคุณหมอดูจากบาดแผลคุณหมอก็สันนิษฐานว่า เล่นปืนกันหยอกกันมันน่าจะถูกเ่ืนอื่นหรือโดนคนอื่นหรืออะไรอันนี้มันโดนจุดสาคัญคือตัดั่วหัวใจทีเดียวเหมือนลักษณะเหมือนตั้งใจยิงอะไรประมาณนี้เบื้อตอนแจ้งข้อหาเอฐ,ฐานค่าคนโดยเจตนาไว้ก่อนนะคะจากนั้นฝากขังที่ศาลม,มุกดาหารแล้วก็จะสืบต่ออย่างละเอียดค่ะส่วนศพของผู้ตายนะคะนำส่งโรงพยาบาลสภาสิทธิประสงค์อุบลราชธานีเพื่อชนสูตรก่อนส่งมอบคืนญาติต่อไปค่ะ